ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านต้มเลือดหมูเจ้าอร่อยนะครับใต้สำนักงานเขตวัฒนานะครับอยู่ในถนนทองหล่อนะครับ ที่จะออกไปทางเพชรบุรีนะครับร้านนี้เขาอร่อยเด็ดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว จะอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยว ผมจะลองสั่งมาชิมสักชามนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองชิมพร้อมกันนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศของ ร้าน ต้มเลือดหมูเจ้าอร่อยนะครับใต้สำนักงานเขตวัฒนานะครับนี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ผู้คนมาสั่งรับประทานกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งสักชามหนึ่งนะครับมาลองชิมดูนะครับ ของผมเอาชามหนึ่งเด้อเขาเป้าพร้อมเด้อ เดี๋ยวผมจะสั่งมาลองชิมดูนะครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูขั้นตอนและวิธีของพี่เขาในหม้อน้ำแกงเขาน้ำซุปเขานะครับ ท่าทางจะอร่อยทีเดียวครับ นี่ครับ
จะลงเฟซบุ๊กใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็เป็นอันนี้เขาเรียกอะไรนะครับพี่ อันนี้หมูหวานนะครับแล้วตรงนี้เป็นไส้สดๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับดูหม้อน้ำซุปนะครับ ไส้ขาวน่าทานทีเดียวครับนี่พี่ตำรวจเขาก็มาสั่งทานด้วยนะครับ
ข้าวครับข้าว
ไส้สะอาดน่าทานทีเดียวครับขาวจั๊วะเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องในหมูนะครับเป็นตับ เป็น เครื่องในหมูล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ50 บาทพร้อมข้าวเปล่านะครับ ร้านนี้เขาตั้งอยู่ที่สำนักงานเขตวัฒนานะครับ
งามได้ง่ายเมื่อมัน
นี่ครับน้ำหม้อน้ำซุปของร้านต้มเลือดหมูของพี่เขานะครับ น่าทานทีเดียวครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมต้มเลือดหมูชามที่ผมสั่งมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นสีสันหน้าตาแล้วคง น้ำลายหกกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เป็นยังไงครับมีข้าวเปล่ามาด้วยนะครับแล้วก็เป็นต้มเลือดหมูชามเพียวๆมา น่าทานไหมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลอง ตักแล้วก็เติมเครื่องลงไปนะครับคุณผู้ชมนี่เลือดครับ สุดยอดเลยครับแล้วก็เป็นเครื่องในหมูล้วนๆเลยนะครับนี่ครับ น่าอร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชม สุดยอดครับ หลังจากที่ผมเติมเครื่องแล้วผมก็จะลองชิมดูนะครับคุณผู้ชมว่าจะอร่อยแค่ไหนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำซุปนะครับหลังจากเติมเครื่องนะครับ อร่อยทีเดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลอง หมูกรอบนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับจะอร่อยแค่ไหน อร่อยครับเดี๋ยว ที่ผมชอบที่สุดที่นี่ของที่นี่คือไส้ครับคุณผู้ชมไส้หมูนะครับ นี่ครับ เป็นไส้หมูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนคุณผู้ชม อร่อยสุดๆเลยครับคุณผู้ชม ร้านนี่ชื่อร้านต้มเลือดหมูอยู่ใต้ถุนของอาคารสำนักงานเขตวัฒนานะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาทานก็ มาที่ทองหล่อนะครับ ขับมาจากปากทางทองหล่อถนนสุขุมวิทนี่ขับมาท้ายซอยแถวๆก่อนถึงถนนเพชรบุรีก็กลับรถใต้สะพานมาก็จะเจอสำนักงานเขตวัฒนา แล้วก็ มาข้างใต้ถุนสำนักงานเขตวัฒนาเลยครับรับรองไม่ผิดหวังครับร้านนี้ ไปแล้วครับคุณผู้ชม